นี่ผมตั้งร้านอยู่ถนนคนเดินแล้วครับ มี ที่วาดใหม่คือ ท่อประปาที่ลำเลียงน้ำมาจากอ่างสำเร็จนะครับ ที่วาดมาจากสถานที่จริงเลยไม่ได้อ้างอิงมาจากรูป แล้วก็มีปางสามยอด แล้วก็มีโรงเลี้ยงม้าเลี้ยงม้าครับ แล้วก็มี ศิลปะ บายน สมัย ยุคเดียวกับปางสามยอดครับ แล้วก็มีโรงเลี้ยงช้างในวังนารายณ์ถ้าดูของจริงไปดูในวังนารายณ์ แล้วก็มีศิลปะบายน เป็นนางรำและระบำลพบุรี แล้วก็จะมีลายหน้าบันของปราสาทนะครับ เป็นลายต่อ แล้วก็จะมีโรงเลี้ยง แล้วก็มีปางแขก ตรงในเมืองลพบุรีนะครับ แล้วก็มีศิลปะ บายนสมัยปางสามยอดนะครับ แล้วก็มี ปราสาทพระเจ้าเห่าครับ ก็เป็นโปสการ์ดนะครับแผ่นละ100ครับ ผมมีเวลาอยู่ถึง5 โมง แต่ผมจะไป4:30ไง ไปคอยรถ4:30โอเคครับ ไม่อย่างนั้นผมกลับบ้านหลายบาทเลยอยู่ ถนนคนเดินสวนราชาแล้วครับ ขอบคุณในวังที่ให้วาดรูปครับ แต่ถ้าเกิดไปวาดอีกจะตั้งอย่างนี้อีกไม่ได้แล้วผอ.ในวังบอก เพราะว่าไม่งั้นคนอื่นก็จะมาวาดรูปตั้งขายกันตลอดเลย ก็เดี๋ยวไปนั่งวาดเงี้ยไปเก็บสถานที่จริง ผมก็จะไม่ตั้งครับ โอเคกล่าวขอโทษด้วยครับกล่าวขอบพระคุณที่มาเตือนครับ พี่ชายก็บอก ยังไงเดี๋ยวผมของานแสดงอะไรขอเบอร์ไว้ด้วยครับ ก็ไม่ <laughs> เป็นกฎของทางในวังนะ แต่ผมเป็นคนลพบุรีผมนอนกินอยู่ในวังวาดรูปก็วางอย่างนี้ตลอด <laughs> วันวันโขกอยู่พิพิธภัณฑ์นะ แล้วก็ผอ.คนเก่ามา หรือเรียนพอช่างก็มาทำรายงาน เรื่องศิลปะ พอคนเก่าก็ให้ถ่ายรูปไปขอห้ามถ่ายรูปแต่ขออนุญาตทำรายงานไปส่งอาจารย์นะพ่อตู่ กล้องเนี่ยกล้องผมตัว100 กว่าบาท <laughs> มันจะชัดยังไงหงุดหงิดแล้วจะทำงานส่งไงสักพักมีเด็กม.กรุงเทพหรือม.รังสิตอะเด็กโฟโต้อะ แม่งอยู่ดีๆแม่งห้อยกล้องมา10 กว่าตัว คนบ้าเลยห้อยกล้องมา10 กว่าตัว ผมแม่งยืมถ่ายในวังยันนู่นนะเจ้าพ่อสมการนะ เป็นหน้าแบบว่า เราใจดีมากให้ผมยืมกล้องมาทำรายงานส่งพ่อตู่ห้อยกล้องมา10 กว่าตัว เด็กโฟโต้บ้าห้อยกล้องมาทำงาน10 กว่าตัว <laughs> ผมไม่ยืมเลย ยืมทำงานส่งพ่อช่างด้วยเลย <laughs> ก็หาดีขอบคุณในวังลพบุรีครับขอบคุณถนนคนเดินครับ ผมมีเวลาอยู่ไม่มาก คุยเล่นกับพ่อค้าแม่ค้า <laughs> อ้าววันหล่อไอ้เนาะ นึกว่าตายไปแล้ว <laughs> โอเคครับ เจอพี่อ้นร้านตัดผ้าร้านอะไร อะไรเนี่ย นิวอะไร อะไรร้านนิวยอร์กอะไรร้านอะไรเนี่ย <laughs> ร้านตัดเสื้อผ้าพี่อ้นเหรอ <laughs> โอ้ยเจอนานหล่อเหลือเกิน โอเคครับ เดี๋ยว นั่งค่าเวลาแล้วก็คอยรถไฟมาแล้วกัน กลับแล้ว ไงมาดูนะครับ ภาพ masterpiece วันนี้ อ่างเก็บ ท่อลำเลียงน้ำมาในวังนารายณ์จากอ่างสำเร็จนะครับ <laughs> ฝรั่งชาวฝรั่งเศสกับชาวอะไรล่ะลืมอีก <laughs> ต้องไปดูในคลิปผมอัดไว้ให้ละครับ โอเคครับ ร้อนเหลือเกิน ไงมาดูโปสการ์ดนะครับ ไม่ซื้อไงก็ถ่ายรูปไปหัดวาดได้ครับ เด็กๆเด็กๆที่โคราชที่ผมถ่ายไปมาทัศนศึกษากันเต็มก็มาดูรูป จะซื้อผมก็บอกไม่ขายในวังเขาไม่ให้ขาย ให้ถ่ายรูปไปไปหัดวาดเป็นเด็กด้วยอะไรเงี้ยเด็กๆก็ถ่ายรูปไปหัดวาด หนูวาดไม่ได้ อ๋อเอาดินสอลากก่อนแล้วค่อยเอาปากกาลง <laughs> เรายังไม่แม่นก็เลยสอนเด็กๆไปด้วยเลยผม โอเคครับ อยู่สวนราชาลพบุรีครับ <laughs> ขอบคุณวานวังอะไรขอบคุณลพบุรีครับ ที่นี่ลพบุรีบ้านเรา ถนนคนเดินวันพุธครับ ที่สวนราชา <laughs> หยุดแล้ว